เรามีอีกเกมหนึ่งเกมนี้คือสนุกมาก ก็คือเราจะต้องมีทั้งหมด ห้า คน รวมพี่เนียด้วยเป็น หก เราจะต้องจีบบีไมใครที่ทำให้บีไมนั้นเขิน ม้วนที่สุด เร็วที่สุดออกอาการมากที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะไป กติกาเราง่ายๆเท่านั้นเอง เราสุ่มเลขกันดีกว่า เอาล่ะขอชุดเลขแรกค่ะ เบอร์อะไรดี
สิบแปดค่ะ
สิบแปด มาเลยค่ะ สิบแปด นะคะ standby นะคะ ชุดเลขที่สอง
คนที่หนึ่งค่ะ
คนที่หนึ่ง ชุดเลขที่สาม
อ่ะยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม
อีกสองคน
อีกสองคนค่ะ
เก้าค่ะ
เลขสุดท้าย
เอาเลขที่สามสิบห้าค่ะ
ว่ายน้ำต้องไปที่สระแล้วถ้าว่ายแม่หนูล่ะต้องไปที่ไหน เอออึบไว้อึบไว้ เอาเอาอีกเหรอคะ ขอขออันหนึ่งอ่ะ ได้ได้ ขนาดฟ้ายังรักพ่อ แล้วเมื่อไรหนอหนูจะรักพี่
ก็ตอนนี้แหละค่ะ
เออเหมือนเหมือนดูเขาจีบกันอะ
เออน้องคะน้องชื่ออะไร
บีไมค่ะ
อ๋อหนูชื่อที่รักอะค่ะ ได้อยู่ อ่าน้องมีไม้คะ ค้อนมีวินทุบแต่ว่ารักนะจุ๊บๆมีไว้ให้น้องมีไม้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะขอโทษนะคะอยากจะถามว่าเอ่อตอนนี้มีใครหรือยังอะคะ
อ่ายังยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี
ถ้ายังไม่มีใครจะรบกวนมาเป็นคนของใจได้ไหมคะ
อืมได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ไอ้ได้อยู่
น้องไมค์คะขอโทษนะคะช่วยขยับมาให้ตรงพี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ทำไมถึงต้องขยับมา
ก็เผื่อเราจะใจตรงกันไงคะ
ไอ้
ขาสั่นแป๊บนึงนะ ขอโทษนะคะที่บ้านมีแก้วกี่ใบแล้วคะ
หลายใบนะคะ
จะได้เทใจให้หมดเลยค่ะ
ไอ้
ขอแล้วได้ไหม
ได้สิคะ
ขอบคุณค่ะ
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 เอาล่ะเราเรายังเหลืออีกคนนึงผู้เข้าประกวดหมายเลข
อันนี้ข้ามเลยได้ไหม อันนี้ข้ามเลย
ทำไมข้ามอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว โอ้ยยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ ตั้งแต่กินโอวัลตินที่คุณเวชงอะนับดาวกินโอวัลตินร้านไหนรสชาติไม่เคยเหมือนกันเลยอะค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ก็มันหวานสู้ที่คุณเวทำไม่ได้ไงคะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แบบนี้ชนะปะคะ
ชนะค่ะเอ้ยเอาเสื้อไปเลยห้าตัว
อ่ะมาผู้ท้าชิงก่อนค่ะเอาเอาไมค์เลยค่ะ
โอเค
ถ้าอยากกินอาหารต้องไลน์แมนแต่ถ้าอยากอยาก
โอเค
ถ้าอยากได้อาหารต้องไลน์แมนแต่ถ้าอยากได้แฟนก็ไลน์มา